ค่ะพบกับ Paint Family วันนี้เพนจะมาทำ มีโกโก้ มีนมข้นหวาน เพนจะมาทำอะไรให้เดา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คอมเมนต์เสร็จแล้ว โอเคเพนจะมาทำโกโก้หนึบกันนะคะไปเริ่มทำกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ก็อันดับแรกนะคะต้องมีเจ้าผงโกโก้วันตินไมโลหรือว่าอะไรก็ได้แล้วแต่มันจะเป็นผงโกโก้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นมข้นหวานนะคะนมข้นหวานจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแต่นี่ก็ไม่ได้จ่ายนะ กลัวมันปิ้นมากก็เพิ่งซื้อใหม่นี่ซื้อใหม่แกะก่อนใช่ป่ะ อุ๊ยตก แกะกันอันนี้เพิ่งซื้อแกะใหม่ โอ้ยเจ็บมันที่เล็บ รู เรียบร้อยก่อนพูดมากแล้วก็หาช้อนโต๊ะมานะคะ บีบไป ถ้าทำเยอะก็เยอะหน่อยก็ได้1ช้อนโต๊ะ โชะ1ช้อนโต๊ะนะ2ช้อนโต๊ะ พื้ คือนมข้นหวานเยอะมาก เบาหวานขึ้นตาได้แล้วปึ๊บ3ช้อนโต๊ะ4ช้อนโต๊ะ พูช เพนใช้4ช้อนโต๊ะก่อนละกันนะพอได้อย่างนี้แล้วก็เอาเจ้านมข้นหวานนะคะไปใส่ในไมโครเวฟให้มันเหลวๆหน่อยแต่ตอนนี้นะคะ ที่ทุกคนไม่ได้เห็นหน้าเพนนะ เพราะว่ารู้ไหมว่าพ่อไปไหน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  พ่อตากล้องเราแอบไปนอน และคือต้องมาทำคนเดียวซึ่งกล้องอาจจะแลสั่นหน่อยๆก็ขอ เพราะว่าพ่อไม่อยู่พ่อแอบไปนอนค่ะทุกคนพ่อแอบไปนอนมาทำต่อแล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟกันนะคะ ไป พอไปลูกใจช่วยกัน เรียบร้อยแล้วก็เอานี่ออกก่อนไม่งั้นจะร้อนมากเกินไป ลองยอให้มันขนาดก่อน ชาดานมข้นของเรา ใส่เข้าไปในไมโครเวฟนะคะ เห็นไหม เข้าไปแล้วก็จะปิดฝาไม่ปิดฝาก็ได้นะแล้วแต่ บ๊ายบาย ทุกคนเพนจะพาทุกคนไปดูพ่อกันว่าเพนพ่อไปไหนไปนอนจริงๆไป ทุกคนตอนนี้เพนเบาๆนะทุกคน ง่วงมากเลยค่ะทุกคน มือฉันได้เย็นบอกแล้วทุกคนเมื่อกี้นะคะพ่อบอกมานอนนะคะแต่พ่อมาเล่นโทรศัพท์ได้ยังไงเนี่ยตะกล้องหน้าขาวพร้อมจะนอนเหมือนเด็กเลยแบบว่า เราต้องลากป๊าแล้วมาช่วยถ่ายคลิป <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ลากตะกล้องไปสำเร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำกันนมข้นหวานนะคะใส่เข้าไปในไมโครเวฟแล้วแต่เรายังไม่ได้เปิดเวฟนะเปิดเวฟไปเพ้นกะว่าจะเอาสัก1 นาที ไปหมุนไป1 นาทีนะคะเพื่อให้นมข้นหวานละลายนะคะสวัสดีครับผมจะโตอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแกงที่ลูกว่าสักตั้งขายเป็นไทยพูดพอเถอะ โอ้แล้วก็พอเวฟนี้เสร็จแล้วมันก็ละลายแล้ว เนี่ยมันละลายมันต้องเหลวแบบเนี้ย ร้อนมาก แล้วก็เอาโกโก้ออกมามันซีนดีไปไหนซีนไม่ให้กินอ่ะ กลิ่นโกโก้หอมมากแต่เพนชอบโกโก้เข้มข้นเพนก็จะใส่ไป นี่แล้วก็เอาที่ร่อนมานะ ครัวหกมากเลยเสียดาย ใส่เข้าไปในนี้นะคะ1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ร่อนที่เพนร่อนนะคะเพนอยากให้มันละเอียดมันจะได้ละมุนไม่จะได้ไม่กินอยู่รู้สึกเหมือนเป็นก้อนโกโก้ แบบไม่ใช่เป็นก้อนโกโก้โผล่มาอะไรเงี้ยเพนนะคะจะใส่ไป2 ช้อนโต๊ะนะคะเพราะเพนชอบ เข้มข้นแต่จริงๆใส่1 ช้อนโต๊ะก็เข้มข้นแล้วนะแต่เพนชอบเข้มข้นเพราะว่าโกโก้มันหอมมากๆมันอดใจไม่ไหว หอมมากทุกคนก็เราก็ต้องร่อน แล้วแต่ว่าจะร่อนไหมถ้าอยากได้ทำแบบเร็วๆก็ไม่ต้องร่อนก็ได้นะคะไม่ผิด เลยนี่แต่เห็นไหมทุกคนพอร่อนแล้วมันจะดูน่ากินมากดู เห็นไหม เนี่ยถ้ามันเป็นเม็ดอย่างเงี้ยค่ะทุกคนให้เรากดกดบี้บี้ไปก็ได้ บี้บี้ไปเนี่ยมันก็จะแตกๆแต่บางทีมันจะแตกนะบางทีมันก็ไม่แตกนะทุกคนอันนี้ขึ้นอยู่กับดวง ขึ้นอยู่กับว่าโกโก้นั้นอ่ะมันหนาไหมก่อนทำอย่าลืมล้างมือนะคะ ช่วงนี้โควิดนะคะโควิดระลอก3แล้วอะ อันตรายมากก็หยุดอยู่บ้านนะคะแล้วก็ดูคลิปเพนไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ ร้อน ใส่น้ำข้นหวานลงไปนะคะ ใส่ไป วูทุกคนเป็นแผ่น ร้อนมากระวังนะคะระวังมือพองกันหน้า ว้าว ร้อนมาก ชึบชึบเพนยังไม่ใส่หมดเพนจะใส่ทีละนิดแต่มันก็เกือบหมดแล้วเพนก็ตีตีเข้าไปค่ะ ตีเข้าไปนะคะ ได้ มันได้อยู่ อุ้ย ได้อยู่นะ หนืดนะแค่นี้หนืดแล้วนะเนี่ยคนอื่นคือเขาตีหนืดแบบน่ากินมากๆมันเริ่มได้แล้วนะแต่เพนอยากได้แบบหนึบๆเหมือนกินเหมือนแบบ เหมือนมัดเมลโล่ที่มันหนึบๆอะ เหมือนเยลลี่นะเหมือนเม็ดที่มันเคี้ยวได้อะอย่างนั้นแหละเพนอยากได้แบบนั้นมากกว่าใครอยู่บ้านก็ทำได้นะ แต่จะร่อนโกโก้ ก็แล้วแต่นะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะร่อนหรือไม่ร่อนก็ได้ใช่ไหมครับพ่อ ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับ
<laughs> จะหลับหลังกล้องอยู่แล้วเหรอเนี่ย วางไปอย่างนี้นะคะ อย่างนี้แล้วเราก็หากรรไกรมาตัดแต่จริงๆอันนี้วึบก็ได้นะแต่ยังแกะไม่ออกกรรไกร ตัดเฉียบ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  นี่เฉียบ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 ไว้ และต่อไปไม่ใช่ใส่ได้เลยนะไม่งั้นมันจะติดแล็บเวลาเราเอาออกมาใช่ไหม เราก็ต้องใส่โกโก้เข้าไปรองด้านล่างตัวล่างๆตรงนี้เพื่อเวลาใส่เข้าไปมันจะได้ไม่ติดแล็บสีเวลาเราแกะมาเวลาเอามาปั้น ไม่ต้องเยอะนะแค่รองพื้นฐาน ลองเยอะๆนะทุกคนไม่งั้นนะมันจะติดเล็บแล้วมันจะเป็นปัญหาใหญ่เลย เอาน้องโกโก้หนึบของเรานะครับ มา โชะลงไป มันหนืดจนมันไม่ไหลออกไป ว้าว ทุกคนมันติดช้อนขึ้นมาแล้วมันก็ ลงไปสิลงไปสิลงไปสิ อร่อยมากเมื่อกี้ชิมเปล่าๆค่ะ ออกมาสิหนู เอื้อเอื้อเอื้อ โช และต่อไปเราก็ต้องโรยน้องโกโก้ปิดข้างบนค่ะ ไม่งั้นถ้าไม่โรยข้างหน้ามันจะติด อีกเช่นเดิม ตามเคย โรยไปให้ทั่วให้ทั่วนะคะ น่ากิน so beautiful แล้วเราก็ทำการห่ออย่างนี้เลยโจะโจะ ห่อไป พลิกอย่างนี้นะคะ ชูบ มันดูนิ่ม ปึ๊บ ปึ๊บ กดกดน้อง น้องเอาเหลวๆหน่อย นี่แล้วก็เอาน้องนะคะจะแช่ช่องฟรีซหรือช่องเย็นก็ได้แต่เพนจะแช่ช่องเย็นเพื่อความรวดเร็ว ใช่ไหมคะบีบาย ดูเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงมาดูกัน
2,000 years later.
ก็หลังจากเราที่เราแช่ไปในช่องฟรีซครึ่งชั่วโมงก็ได้มา ประมาณนี้ น้องดูแข็งๆมากกว่าเดิม แคะกันนี่เห็นไหมพอนี่ตรงนี้มันไม่โดนเยอะมันติดเห็นไหม แต่ที่เราโรยโหยติดหนักมาก โอ้น้องน่ากินมาก นี่คือถ้าเราโรยไปเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเนี่ยข้างหลังก็จะง่ายขึ้น แต่มีบางจุดที่มันไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ก่อนที่เราจะทำนะคะทุกคนเราต้องเอามือของเรานะคะแบบไปปลายนิ้วอะ ถูไปแบบนี้ก่อนหรือว่าใครจะเอา ผงโกโก้มาทาตรงขอบปลายนิ้วเพื่อเราจะปั้นเนี่ยมันจะติดมือ แล้วก็ดึงขึ้นมา อันนี้คือขั้นตอนการทำมันดูแบบอุปกรณ์น้อยแต่จริงมันทำยากนะ แล้วก็ทำการปั้นอย่างนี้เลย นี่ น้องน่ากินไหม แต่ยังไม่จบแค่นั้น แต่ เราต้องเท ผงโกโก้เข้าไป ไม่ต้องเยอะนิดเดียวเพื่อเจ้าน้องมาคลุก ต้องเอาน้องคลุกนะ คลุกเขาให้มันเป็นเหมือนแบบ เป็นก้อนที่มันดูน่ากิน นี่ ถึงว่าเสร็จเป็นโกโก้หนึบ กัดเลยเหรอ อร่อยมาก มันหนึบมากทุกคน มันหนึบ มันหนึบจริงๆ เอาอีกที รสชาติช็อกโกแลตนะคะเหมือนดาร์กช็อกโกแลตเพราะเป็นชอบเข้มข้นไง มันก็อาจจะค่อนข้างที่เหมือนดาร์กช็อกโกแลตไม่แปลก เขาเรียกอะไรน้องจะเหลวแล้วมันจะติดมือเวลาเราปั้น ซึ่งมันต้องติดมืออยู่แล้วเป็นธรรมดาเพราะมันเป็นโกโก้หนึบหนึบมันก็ต้องหนึบติดมือติดฟัน ฟันดำด้วยกินแล้วฟันดำ นี่คือน้องน่ารักมากนะคะใครจะปั้นน้องเป็นรูปเห็ดหรือว่ารูปอะไรตามจินตนาการตามใจชอบก็ได้ จริงๆ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะไงมันต้องเลอะอยู่แล้ว เพราะว่าเพ้นมือเลอะทั้ง10 นิ้ว เพื่อในการทำโกโก้หนึบให้ทุกคนดูเลยเนาะ เพนขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งอย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพนด้วยนะคะเพนจะได้มีกำลังใจทำต่อไปและช่วงคนนี้นะคะวิกฤตโควิดก็อยู่บ้านกันนะ ลืมล้างมือแอลกอฮอล์ด้วยแอลกอฮอล์และล้างมือด้วยฟองสบู่บ่อยๆนะ